สวัสดีครับท่านผู้ฟัง พบกันอีกเช่นเคย กับสายกลางชาแนล วันนี้จะมาขอเล่าถึง เปิดคำทำนายสามโหรดัง พยากรณ์ตรงกัน เกิดโรคร้ายระบาด ประชากรอดอยาก หนี้สินท่วมแผ่นดิน ผู้คนจะแห่ชุมนุม หากใครบอกคุณว่า สภาพเศรษฐกิจ สภาพสังคมของปีที่ผ่านมา แค่เผาหลอก ปี 2563 จึงจะเผาจริง ผมคงจะบอกว่าผิดถนัด เพราะปีหนู 2563 ผ่านมาได้ไม่ถึง 3 เดือน ประเทศไทยก็ร้อนเป็นไฟ มีเรื่องมีราวให้วิตกกังวลไม่เว้นแต่ละวัน เพราะฉะนั้นหากจะบอกว่าปีที่แล้วเผาจริง ปีนี้เก็บกระดูก ก็คงจะเหมาะเสียกว่า ท่านผู้ฟังลองนึกภาพตามนะครับว่า เหตุการณ์ต่างๆจากที่โหรดังทำนายไว้ เริ่มทยอยเห็นได้ชัดขึ้นมาทุกขณะแล้ว คำทำนายของสามโหรดังที่ทำนายถึงดวงประเทศไทยปี 2563 โดยมีหลายส่วนที่ตรงกัน หลายส่วนที่น่าสนใจ และบางส่วนที่ควรระวัง ส่วนคำทำนายของสามโหรดังจะเป็นอย่างไร ลองมาฟังกันดูนะครับ โดยขอเริ่มจากนอสตราดามุสเมืองไทย อย่างโหรโสรัจจะนวลอยู่ เจ้าของฉายานอสตราดามุสเมืองไทย ได้ทำนายความเป็นไปของประเทศไทยในปี 2563 เอาไว้ตั้งแต่ปลายปี 2562 โดยมีเนื้อหาใจความสำคัญดังต่อไปนี้ ด้านการเมือง ความวุ่นวายปั่นป่วนทางการเมือง ได้ปะทุขึ้นในสยามประเทศ เกิดความแตกแยกแบ่งเป็นฝักเป็นฝ่าย ระหว่างคนรวยและคนจน ศักดิ์ศรีของประชาชนพลเมืองที่เหลื่อมล้ำกัน มีความไม่เสมอภาค ความอยุติธรรมเกิดขึ้น ประชาชนก็เดือดพล่าน รัฐมนตรีที่มีอำนาจบางคน ที่เคยใช้อำนาจย่ำยีต่อกฎหมาย จะขัดขวางการทำงานของคนอื่น และสุดท้ายจะต้องรับกรรม บุคคลรักชาติจะถูกปั่นหัวให้ทำลายกันเอง ซึ่งต่อมาจะทำให้เกิดการใช้กำลัง หน่วยรักษาความปลอดภัย จำเป็นต้องเอาใจใส่กวดขันกันเป็นพิเศษ นักเรียนนักศึกษาเดินขบวน ผู้มีอำนาจของบ้านเมือง น่าจะหาหนทางแก้ไขความปั่นป่วนของฝูงชน โดยแก้ไขเสียแต่ต้น อย่าดันทุลังถือตัวว่าถูกต้อง คนอื่นผิดอีกต่อไป ในทางด้านเศรษฐกิจ เศรษฐกิจจะย่ำแย่ เกิดการคอร์รัปชันในหมู่ข้าราชการ และชนชั้นปกครอง ข้าวยากหมากแพง เศรษฐกิจตกต่ำ หุ้นร่วงหล่นดิ่งลงเหว ประชาชนจะประสบกับภาวะเงินฝืด กำลังซื้อลดลง สินค้าขึ้นราคา เกิดภาวะขาดแคลนเครื่องอุปโภคบริโภค ชาวนากรรมกร มีหนี้สินเป็นจำนวนมาก มีคนอดอยากล้มตาย และมีคนฆ่าตัวตายเป็นเบือ โรงงานผลิตสินค้าภายในประเทศจะประสบปัญหาและต้องการลดกำลังการผลิต โดยจำเป็นต้องลดจำนวนคนงาน และโรงงานส่วนใหญ่ต้องปิดตัวลง จนทำให้ปัญหาการว่างงานตามมา สินค้าทุกประเภทขึ้นราคา ส่วนด้านสาธารณสุข เกิดโรคระบาดครั้งใหญ่ จนก่อให้เกิดภาวะขาดแคลนเครื่องอุปโภค โรคระบาดทำให้สูญเสียชีวิตมนุษย์มากมาย เป็นที่สยดสยองต่อวงการแพทย์ ด้านปากท้อง บางจังหวัดและบางอำเภอ ดินแตกละแหง ไม่สามารถปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารได้ ทำให้ผู้คนอดอยาก แต่ขาดการเหลียวแล เอาใจใส่ของภาครัฐ หลายครอบครัวถึงขั้นขุดรากไม้และดิน กินเป็นอาหารเพื่อประทังชีวิตให้รอดไปก่อน เพลี้ยแมลงจะทำความสูญเสียแก่พืชพันธุ์ธัญญาหารเป็นจำนวนมาก อากาศร้อนจัดสูงสุดในกรุงเทพในรอบ 1,000 ปี เกิดน้ำท่วมใหญ่ที่สุดในกรุงเทพอีกครั้งหนึ่ง สุดท้ายนอสตราดามุสเมืองไทยนำทิ้งท้ายด้วยว่าการพยากรณ์ดวงเมืองปี 2563 นี้ แม้จะมีคำทำนายที่ค่อนข้างจะร้ายแรง แต่จะขอเตือนเหมือนปีก่อนว่าเราอย่าหลงเชื่อจนงมงาย เพราะวิชาโหราศาสตร์นั้นเป็นเพียงทฤษฎีที่กำหนดขึ้นมาเพื่อใช้เป็นหลักการให้คำพยากรณ์ การพยากรณ์เป็นเพียงความคาดคะเน ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ ขณะที่นายพินยูพงษ์เจริญ นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ ทำนายดวงเมืองปี 2563 ตามดวงดาว โดยมีเนื้อหาใจความสำคัญดังนี้ ด้านการเมือง เกิดการรวมตัวของทั้งสองฝ่ายที่ตรงข้ามกัน เช่น ฝ่ายดีกับฝ่ายร้าย คนจนกับคนรวย คนส่วนใหญ่กับคนส่วนน้อย คนชั้นสูงกับคนชั้นต่ำ อาจแปลได้ว่าจะมีการชุมนุมเกิดขึ้น ซึ่งก็เกิดขึ้นจริงๆในปัจจุบันนี้ ตั้งแต่ 11 พฤษภาคม ถึง 23 กันยายน จะเป็นช่วงของการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง อาจไปถึงการแก้รัฐธรรมนูญ เดือนธันวาคม การเมืองจะร้อนรุ่มถึงขีดสุด ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการบริหารราชการแผ่นดิน หรือคณะรัฐมนตรี จะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญกว่าทุกครั้ง อาจถึงขั้นยุบสภา หรือถึงขั้นวิกฤตแบบรัฐประหาร ด้านเศรษฐกิจ การเงิน การคลัง เศรษฐกิจในตำราเรียก ลาหูค้นทรัพย์ หมายถึงมีการนำงบประมาณของชาติ เอามาใช้จำนวนมากจนเกิดปัญหา และมีการกู้ยืมเงินด้วย เศรษฐกิจประเทศจะเกิดการเหลื่อมล้ำที่ชัดเจนมากขึ้น ส่วนนายวาลิน บัววิรัตเลิศ โหรดังแห่งภาคเหนือ เจ้าสำนักสุขิโต จังหวัดเชียงใหม่ หรือฉายาโหรคมช.
ทำนายเหตุการณ์บ้านเมืองในปี 2563 เอาไว้ดังต่อไปนี้ด้านการเมืองปี 2563 จะมีการอภิปรายไม่ไว้วางใจและมีเหตุการณ์ทางการเมืองกระทบกระทั่งกันมีการเคลื่อนไหวชุมนุมของกลุ่มคนแต่มีกำลังไม่มากไม่หนักหนาปลุกปั่นปลุกไม่ขึ้นวูบเดียวก็หายไป เป็นแค่นักการเมืองที่เข้ามาเมื่อไม่ได้ดังใจ ก็พยายามปลุกหาพรรคหาพวกมาทำลายล้างกันข้อนี้ไม่น่าจะใช่เพราะเป็นการชุมนุมของนักศึกษา ไม่ใช่นักการเมืองที่ไหนการปรับครม.มีแน่นอนภายใน 3-6 เดือนแต่ไม่ปรับใหญ่ถึง 20 ตำแหน่งแต่ปรับหลายตำแหน่งดวงของพลเอกประยุทธ์ยังมีหน้าที่ต้องทำต่อไป และอยู่ครบเทอมเพียงแต่ต้นปี 1-2 เดือน อาจมีเรื่องยุ่งอยู่บ้างทั้งกับตัวนายกและคณะรัฐบาลทั้งการทำงานหรือปัญหาสุขภาพและหลังจากมรสุมผ่านพ้นไป ทุกอย่างจะค่อยดีขึ้นรวมถึงเศรษฐกิจโหรวาลินกล่าว สำหรับเรื่องคำทำนายสามโหรดัง ก็ได้จบลงเพียงเท่านี้จงเตรียมตัวเตรียมใจ อยู่ให้ปลอดภัย ทำใจให้มั่นคงแล้วปีหนูจะผ่านไปได้ด้วยดี หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับ สาธุ